มากันที่ข่าวแรกเลยครับ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้ตรวจเยี่ยมและก็ปิดโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับ บ้านเกาะนะครับสินไหนะครับ จังหวัดระนองนะครับ แล้วก็ชื่นชมความสำเร็จ และก็การแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ ความเดือดร้อนของชาวบ้าน และก็มอบรางวัลทำดีมีรางวัลนะครับ นี่ให้แก่ตำรวจที่ทุ่มเทพร้อมกับตรวจเยี่ยมนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ และก็ตม.ของระนองนะครับ แล้วก็สั่งให้คุมเข้มนะครับ งานความมั่นคง และก็ยาเสพติดนะครับ ยกระดับการบริการนะครับ ที่บริเวณบ้านเกาะสินไหนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดระนองพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม และเป็นประธานในการปิดนะครับ การอบรมชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ บริเวณชุมชนบ้านเกาะสินไหเนี่ยนะครับ มีอยู่ในความรับผิดชอบนะครับของสภ.ปากน้ำมีประชากรนะครับจำนวน 1,138 คน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิม และก็มีอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากฝั่งนะครับประมาณ 18 กิโล การเดินทางนะครับไปยังหมู่เกาะนี้นะครับ ต้องเดินทางโดยเรือหางยาว แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ เวลาเกิดเหตุหรือนะครับมีคนวิกลจริตเนี่ยจากการติดยานะครับก่อเหตุร้ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยตำรวจไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ได้ทันท่วงที เพราะเป็นเวลากลางคืนด้วย และก็บางเวลานะครับก็น้ำทะเลนั้นลงจนไม่สามารถที่จะเดินทางขึ้นไปบนเกาะได้ ชาวบ้านนะครับมีความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองนะครับก็ได้ลงพื้นที่และก็เห็นปัญหาการแพร่ระบาดนะครับของยาเสพติดนะครับแล้วก็มีการนำเอาคนในชุมชนเนี่ยมีความเดือดร้อน มากมานานแล้วนะครับอีกทั้งชุมชนเนี่ยอยู่ห่างจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเพียง 1 กิโลก็ทำให้ยาเสพติดเนี่ยแพร่ระบาดได้ง่ายนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองครับจึงนำนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับมาแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเกาะสินไหเนี่ยนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งคณะทำงาน และก็ชุดปฏิบัติการติดตามนะครับโครงการแล้วก็มีการแบ่งนะครับแบบเขาเรียกว่าบูรณาการนะครับร่วมกับชุมชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ค้นหาผู้เสพนะครับและก็ผู้ใช้ยาเสพติด และก็นำเอาผู้เสพเนี่ยเข้ามาทำการบำบัดฟื้นฟูนะครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีความชื่นชมนะครับ และก็ต้องบอกว่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็โครงการดังกล่าวเนี่ยมีความเร็วด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มุ่งมั่นและก็ทุ่มเทเสียสละนำโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยจากปัญหายาเสพติด ปัจจุบันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชุมชนอบอุ่นใจ มากขึ้นนะครับเพราะไม่มีผู้เสพยานั่นเองและก็มีบุคคลนะครับที่ต้องบอกว่าในการเสพยาเนี่ยบางคนเนี่ยเสพจนติดเลยแล้วก็มีการนำเอามาบำบัดนะครับจนหายชุมชนก็อยู่อย่างสงบนะครับเศรษฐกิจภาครวมต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็มีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมกับได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรนะครับกับผู้เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็มีการมอบโล่แก่ผู้สนับสนุนโครงการด้วยพร้อมกับนะครับการปิดนะครับแล้วก็มีการลงนามทำ MOU กันนะครับแล้วก็ส่งต่อนะครับความยั่งยืนให้กับชุมชนและก็องค์กรนะครับส่วนท้องถิ่นต่อไปนะครับจากนั้นครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดระนองและก็ตำรวจนะครับของตม.จังหวัดระนองนะครับนอกจากนี้ครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มอบนะครับใบประกาศโครงการนะครับทำดีมีรางวัลให้กับร้อยตำรวจเอกวิเชียรนะครับเลียงเล็กลำจำนงครับโทษทีครับเลียงเล็กจำนงนะครับรองสารวัตรนะครับฝ่ายปราบปรามของสภ.ปากน้ำครับที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อการแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติโดยได้นะครับให้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้านนะครับในพื้นที่เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและก็การค้นหานะครับผู้ใช้สารเสพติดและก็นำตัวเข้ามาบำบัดนะครับเพื่อคืนสู่ครอบครัวและก็มีการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับและก็ยังช่วยนะครับในการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆจนชาวบ้านในหมู่เกาะเนี่ยนะครับให้ความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็นี่ก็เป็นภาพดีๆนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆนะครับโครงการนี้ต้องบอกครับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอ้โหนี่ต้องดูท่านนะครับโอ้โหนี่คนขับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าท่านกำลังขับรถนะครับของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในการตรวจเยี่ยมนะครับนี่ตามแหล่งชุมชนนี่จะเห็นนะครับว่าถนนหนทางอาจจะเล็กๆแบบนี้ครับแต่ด้วยความชำนาญของคนพื้นที่นะครับเนี่ยมันโอ้โหแหมสะดุดนี่ก็ดีนะครับที่ผบ.ไม่สะดุ้งนะครับก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับภาพแบบนี้เราอาจจะพบเห็นได้น้อยครับและก็หมู่เกาะนี้นะครับผมก็บอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้เคยเดินทางไปใน หมู่เกาะนี้นะครับที่บ้าน สินไหเนี่ยนะครับแล้วก็การเดินทางไปก็ต้องใช้เรือหางยาวแล้วก็ลำบากจริงๆนะครับนี่ก็เลยนำเอาโครงการดีๆนะครับไปมอบให้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าน่าชื่นชมนะครับแล้วก็ชุมชนนี้โครงการนี้นะครับก็เป็นความประสบความสำเร็จของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผม